Sometimes you're physically bound down, but mentally gone ten years ahead. You dream of something you don't really want, and when you return, everyone has moved on.
สิบบาท เก๋ถ่ายให้ท่านส่งให้กับทางบริษัท เก๋ขอแค่หนึ่งรูป ตอนนี้เป็น job description ที่เก๋จะต้องทำ ใครไม่สะดวกแค่บอกเก๋ค่ะ เก๋ไม่เล้าหรือ เก๋เป็นคนง่ายๆไม่มี เนื้ออุ้มไม่ต้องยกค่ะ แพงไม่เสิร์ฟ
นี่ถ้าไม่หิวจะไม่บอกนะ
ที่พาไปที่หรือว่าไปไปเที่ยวโตหรือไป
ไม่มี
โห นุ่มจัง แหวะ
หิมะบัวลงเหรอ
อ๋อ
เนี่ยเยี่ยม นั่งฟังเสียง เนี่ยมีเปิดแล้ว
โอ้
เอากระเป๋าไปข้างหลัง โอเคอบกันหน่อย ได้ค่ะ กับอีกอันหนึ่งเลดดื้อยังเนี่ยเลดดื้อยังเกหา
อืม
ก่อนเพราะว่าเลดดื้อ
ว้า
มันเป็น ไข่ อะไร มาเร็วมะพร้าว อืม ตัวพี่บอยสายใช่ไหม
อ่าหนาว เห็นปะ <laughs> 어머 세상에 รับหิ้วหิมะนะครับ ใครอยากได้หิมะสามารถ ดี เอ็ม มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงให้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้วัน อ่า วันไหนสักวันนะครับ ถ้าเรากลับไปวันไหนเดี๋ยวเราเอาไปให้วันนั้นนะครับ ก็ใครอยากได้หิมะก็ ดี เอ็ม มานะครับ
저기요. 저기요, 생선이요. 아직.
생선 안 맞아요?
네.
안녕. 안녕하세요. 안녕. 냠냠냠냠냠. 냠냠냠냠. 안녕. ตัวใหญ่จังแกไม่ไม่แย่
พี่ทำเข้ามา
พอดีเอาด้วยนม
พี่ขาดหนึ่งใบนะอย่าพรุ่งนี้เก็บของ
ห้องอะไรวะ เสียบใส่ปลั๊กนี่มาได้ ส้มชอน
지에스 이십오의 편리한 셀프 계산대를 이용해주세요.
아, 언제 먹었던 잔상 비빔.